ได้ยังไง ได้
โอ้โห
อันนี้นะ ไอ้
ครับ
มันมี แต่ใจ นี่
โอ้โห เยอะแยะเลย
ที่ใจ
ครับ
เก็บหมดแล้วใช่ไหม นั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อน อ้าว มุดเข้าไป อืม
<laughs> เก่งจังเลยเดี๋ยวนี้มุดเก่งนะ
ได้ไหมล่ะมันอยู่ใต้นั่นหรอ มันโดนทางเหรอ
จะได้ไม่มีถั่วลันเตา
อืมตกปืนอ่ะวันนั้นเดิม เลยไปซื้อมา
ได้กินเพลิดเพลิน
กินแต่ซอส เอาแต่ซอสมายังไม่ได้ลองกินดู อืมซอสเทอริยากิ เบื่อเบื่อกับข้าว ไหน ตาใครตาไหน
เทอริยากิต้องมีงาขาวด้วย
ยัง
เป็ดเป็ดงาขาวเป็ดเป็ด
อืม อืม
ไม่เป็ด <laughs>
อืม อ่าแต่งาขาวมันถูกกว่างาด
เมื่อก่อนงาขาวแพง
ำฮะ
เมื่อก่อนงาขาวแพงกว่า
แพง
เดี๋ยวนี้งาดำมันกินดีไงกินแล้วแบบสำหรับคนแก่กินได้
เกียม
คนแก่ต้องกินงาดำ
แคลเซียม
มันเป็น
เต็มเลย
มันเป็นแคลเซียมที่ดีกว่านมไงมันไม่เป็นกรดไง เด็กก็กินดีทำขนมงาดำ เด็กกินแล้วมันไม่เป็นกรดกับไขข้อ ผู้ใหญ่ก็ไขข้อแล้วก็กรด งาดำมีหรือเปล่าวะ มีแต่งาขาว
ตอนจะซื้อเพลง เหลือแต่เนี่ยถั่วตัวเขียวซีก ไม่ทำเลย
ถั่วเขียวซีก อ๋อเต็มเลยนี่หว่า
เอาไปทำอะไรได้ นอกจากถั่วบด ถั่วกวน ไม่มีเครื่องปั่นอยู่นี่
เจอฝามันแล้วแต่ยังไม่เจอมาก้านมัน
อืม
เจอฝา วันนี้ก็เอามาปั่นไอ้นั่นนะปั่นวันนั้นซื้อกระเทียมมาแบบกระเทียมปอกแล้วไงมันเคีย เอามาปั่นกับพริกก็ไปเด็ดพริกมา แล้วก็มะนาวน้ำตาลโอ้โหอย่างแซ่บแล้วกินกับข้าวผัด วันนี้ทำข้าวผัดอกไก่ ใส่ต้นหอม ใส่ไข่
อืม อืมอืม เก็บเลยเนี่ย พริกไทยหก
ก็พริกไทยโอ้โห
พริกไทยแพงเนี่ยทิ้งหมดเลยไม่ได้กิน
พริกไทยโคตรแพงครับโลละ400นะครับ
อืมมันมาเทเล่นหมดเลย ไม่ได้กินเลยเนี่ยพริกไทยหมดแล้ว เทเล่น
นี่บ้านพ่อมีทั้งดำทั้งขาวเลยเนี่ยที่เนี่ย
อืม อืมมีพริกไทยต้องแบ่งพริกไทยไหม ไทย pcan เททิ้งหมดเลย
ไปเจอขวดบดของไอ้ยุ้ยด้วยขวดบด เดี๋ยวต้องขนของไปไว้บ้านนู้นอีกแล้ว
อืม อืม
เหนื่อย
มันต้องไปทั้งหมดไงขนไปโน่นเนาะ
โคตรเยอะ
อืม เออเหรอ
เออเด้อ เออดะครับ
อืมตดแล้วไปเข้าห้องน้ำทันไหมล่ะ ตดแล้ว
โจตาโต
อืม อ๋อก่อน อืม
ครับครับ
อืม
<laughs> ไอ้อ่ะ
มาทำเขาก็มาทำแบบ แป๊บเดียวอะทำในห้องน้ำอะนะ
ไม่ใช่นี่น่าจะทำทั้งหลังแล้วเพราะว่า ข้างใต้หน้าต่างอ่ะแตกเห็นข้างนอกแล้วอ่ะ
อืมเย็บเหมือนเดิมอะนะ
ก็ต้องเย็บไปแหละเย็บมันอยู่นะมันไม่แตกนะมันอยู่ แต่ว่า
แต่ห้อง ก็มันแยกไม่ใช่เหรอห้องน้ำอะที่เคยเย็บอะ
ไอ้ที่เย็บอ่ะไม่แยกแต่ไอ้ที่ไม่เย็บอ่ะแยก
อืมถอดแพมเพิร์สไม่ทันอะ
แต่พื้นห้องน้ำอ่ะ อาจจะต้องทุบพื้นออกไงแล้วก็ต้องยัดดินเข้าไปใหม่น่าจะต้องแก้ตรงส่วนเนี้ย แล้วก็ต่อท่อลอยอ่ะ พื้นห้องน้ำ อันนี้น่าจะเป็นตัวต้นเหตุ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ถ้ามัน แล้วก็ผนังด้านฝั่งคอมเนี่ย ตรงนี้ร้าวเยอะ เดี๋ยวก็ต้องน่าจะเย็บอ่ะ คงต้องให้เย็บเยอะๆมันเอาอยู่
ถ้าทำนี้ก็ไม่ได้ฟ้องกันเลย
มัน ฟ้องไหมอะเหรอ ถ้าไม่ทำถ้าไม่เย็บอะนะแล้วมันมีร่องรอยอีกอะ
อืม ก็มันไม่มีคนมาดูไงว่าต้องทำยังไงไง อันนี้ไปบอกเขาว่าให้เย็บเขาก็เย็บแค่นั้น
ไม่ได้บอกเขาเย็บหรอกเขาว่าเย็บ แต่ว่าจะดูล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่ามันจะทำแค่ไหนไม่ใช่มาแค่ปาดปาด แล้ว มาเย็บแค่รอยเดียวแล้วมันก็ทยอยอีก มันก็เป็นเกมของมันอ่ะมันก็คงแบบทยอยมาทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
นี่ก็ไม่ต้องไปบอกเลยว่ามาทำอย่างนู้นอย่างนี้ไง เดี๋ยวเขาก็จะอ้างว่าเราอะให้ทำให้แก้แบบนี้ทำตามเรา
ก็ไม่บอกไงก็ดูว่าเขาทำอะไร มันเป็นเกมอยู่แล้ว
ทำพื้นห้องน้ำใหม่ไง
ก็พม่ามันมาเห็นพม่ามันก็ไม่ทำแล้วนั่นขนาดพม่านะเดี๋ยวดูเจ้าของที่ว่าจะทำยังไง
ก็ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปบอกว่าทำอะไร
ก็ไม่ได้บอกไง
อืม มันเป็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายไหม
เออเหอ
แพมเพิร์สจะหมดแล้ว ย่าไปซื้อก็ซื้อผิดไซส์อ่ะ แล้วบอกให้แกไปเปลี่ยนแกบอกเปลี่ยนไม่ได้แล้วแหละ
อะไร
แพมเพิร์ส
ซื้อผิดเหรอ
อืมไปซื้อ L ไง
แกสมาธิสั้น ต้องเอาใบเสร็จมาแล้วก็ทำเองเลยแกไม่ทำหรอกขนาดรถแกไม่เห็นค่าของเงิน
แล้ว ก็นั้นแล้วไงแกบอกว่าหาย ก็นึกว่าไปเปลี่ยนแล้วไปซื้อบิ๊กซี อืม แล้วก็ใส่แบบมันรัดไงมันเริ่มรัดแล้วใส่ให้หลวม
อ๋อต้องใส่ XL อ่ะ
ๆอืม ก็ XL นะมันก็ใส่แบบไม่ได้รัดมากไงมันไปใส่ L มันรัดแบบพอดีไง มันเป็นเด็กผู้ชายมันรัดเกิน ถ้าดูตามไม่ได้ไม่ได้หรอกดูตามที่เขาบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่อะ
จะรู้เหรอ
นี่ก็
อันนี้อันนี้
นี่ก็เลยกดสั่ง Shopee
อันนี้ อันนี้อันนี้
อืม ไหนไปล้างตูดแล้วขึ้นนอนนะ
อันนี้ก็ โอ้โอ้
อืม
โอ้
นี่ไม่รู้จะกินอะไร
นี่
เบื่อ
นี่
เบื่ออาหารมาก
เร็ว เร็ว
อืมร่วงหมดแล้ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
อืม
เร็ว
แล้ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว จบแล้ว
ตกแล้ว
ที่ ที่ เดี๋ยวจบแล้ว ที่
โคมไฟที่ให้มาเป็นแสงสีส้ม
อืมผมไปเลย
เนี่ยแกให้มาเอามาตั้ง แสงมันแรง ต้องมาตั้งชนกับชนใส่ผนัง
ดูเลย
ไม่ได้เอากล้องวงจรปิดมัน
มันถึงจะให้แสง เดี๋ยวต้องเซตก่อน QR code อะไรเนี่ย แล้วค่อยไปวาง
กล้องอะนะ
อันนี้อันนี้
เราไปติด อุ้ยน่ะเนี่ยเอามาให้แม่เร็วคมเกือบเหยียบแล้วน่ะมันเป็นแก้วเมื่อกี้โยนแก้วแตก
โยนแก้ว
แก้วเนี่ยพริกไทยไง
อ๋อ
มาให้แม่มาบาดเลยนั่นน่ะ
แก้วพริกไทย
อืม
แก้วอะไรพริกไทย
ใส่พริกไทย
ใจ อาดิตา
กระปุก
อาดิตา
นั่นแหละใส่พริกไทยเนี่ยอีกไม่หมดเนี่ยบาดแล้ว เมื่อกี้แม่ก็กวาดไปแล้วอะยังเหลืออีก เป็นไอ้นี่ไง เป็นแบบนี้
อ๋อ แค่โรย
อืม ลงไม่ได้ เอาทิ้งเลยมาให้แม่ครับแม่ขอนะ แม่ขอ เลือดออกแล้วนะมาคมอ่ะ นี่เลือดออกนี่ไปทำแบบนั้น จะไปล้างตูดทางให้แม่มาแม่ขอ
แม่ ดูไว้ดูไว้
ถือไว้ไม่ได้ต้องเอาทิ้งเลยมันไม่ใช่ถือ
ต้องเอาทิ้งนะครับ
เอาให้แม่ครับมาให้แม่
อันนี้ต้องเอาทิ้ง
ถือไว้ไม่ได้
มันอันตราย กับ
โคมอันตราย ถือไม่ได้มันจะบาดมือ
ถือไว้
ถือไม่ได้ครับต้องทิ้งเลย
ถือไว้ถือไว้
มันอันตรายมันต้องทิ้งเลยทิ้งเลย
ถือไว้
ใช่อันตราย
ไม่ได้ครับ
ถือ
ถือแล้วมันจะบาดเลือดออกเหมือนคางพีแคนอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยว เลือดออกนะ
จำได้ไหมเลือดออก เลือดออกแล้วต้องไปเย็บอีกไม่น่าทิ้งเลย แม่อย่าไปทิ่มเลือดออกนะ
มาเนี้ย
นี่ อย่าไปทิ่มตัวเองเอานี่เดี๋ยวเลือดออกนะ
มาเนี้ย
พีแคนอย่า
ถือไว้ถือไว้
ถือไว้ไม่ได้เอาไปทิ้งทิ้งมาเอาไม่ใส่
ถือไว้
ถือไว้
ขยะ
ไม่ได้ครับ เอาอันอื่นได้ไหมอ่ะ
ถือไว้
เปลี่ยนนะ เอาทิ้งขยะ
ถือนะ
ทิ้ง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 
อ่ะ
ทิ้งนี่เลย
อันนี้อันนี้
อันนั้นถือได้อันนั้นทิ้งอ่ะทิ้งทิ้งให้พ่อดูสิพี่แคน
โอ้โห เก่งนะ
เก่งมากเออ
เก่งนะ
ทิ้งทิ้งแล้ว
โอ้โห
โอ้ยคุณพ่อตบมือ
โอ้โหเก่งนะ โอ้โหเก่งนะ
เผ็ด อืม
อากิปิไตโดปิไตก็เป็ดดิ
ไม่ ไม่เคยเผ็ด เผ็ดแล้วยังไง
โอ้ย
เต็มเลย
อืม อืม
ห้องน้ำไปตัก ไป น้ำ อุ้ย ปากน้ำ ไปลงน้ำดูไหม มาเข้ามาแล้ว
ป้อมีไข่จิ้งจกด้วยนะ ดูไข่จิ้งจกพ่อไหม นี่ไข่จิ้งจก ทำไมกล้องอยู่ดีๆมันอมฟ้ามันเป็น auto white balance หรือไง ป้อมีไข่จิ้งจกจิ้งจกมันไข่ได้ยังไงเนี่ยไข่ก้อนเบ้อเริ่มเลยเนาะตัวนิดเดียวเอง หายไปไหนเน่?